ทีนี้เรามาดูกันบ้างนะครับว่าในแง่ของตัวภาพรวมนะครับ macroeconomics ปีหน้าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับในช่วงของ Invest Now ว่าปีหน้ามีความท้าทายอะไรเพิ่มเติมขึ้นบ้างครับ เหลียวหลังแลหน้าเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจไทยนะครับของปีหน้าปี 68 หรือว่า 2025 นะครับกับ Head of Economic Research นะครับหัวหน้านักวิจัยเศรษฐกิจ ฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX จำกัด ดรปิยศักดิ์มานะสัน ดรออสตินครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่วิทย์คุณเฟิร์นครับสวัสดีท่านผู้ชมครับแหมสวัสดีส่งท้ายปีครับผม
ค่ะ
Merry Christmas ครับ
Merry Christmas นะคะโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ
เช่นเดียวกันครับ
เดี๋ยวให้ดรออสตินสรุปภาพรวมก่อนละกันสำหรับปีนี้ปี
ครับ
2024 กับ 2025 ที่เราจะได้เห็นมีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
ครับในปี 2024 เนี่ยเราเรียกว่าภาพหลักๆเนี่ยมันเหมือนเป็นภาพของการที่เป็น transitional นะครับผมตั้งแต่ช่วงก่อนหน้าที่ตัวเงินเฟ้อสูงๆอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมเราก็เริ่มเห็นธนาคารกลางเนี่ยเริ่มคุมเงินเฟ้อได้สำเร็จมากขึ้นนะฮะตัว GDP ก็มีทิศทางที่เรียกว่าชะลอลงอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับผมยกเว้นในอเมริกาเนี่ยยังค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่ต่อเนื่องนะครับผมแต่ว่าถ้าดูเป็น year on year ก็มีทิศทางที่เรียกว่าชะลอลงบ้างนะครับในฝั่งของเศรษฐกิจนะครับผมนะ ขณะที่ในฝั่งของจีนเนี่ยมีทิศทางที่เรียกว่าชะลอลงค่อนข้างชัดเจนนะครับผมปี 2023 ก็ 5.2 ปี 2024 เนี่ยน่าจะจบปีที่ประมาณ 4.8 นะครับมันก็เป็นทิศทางที่เรียกว่าชะลอลงนะฮะแล้วก็ความเสี่ยงมีมากขึ้นฉะนั้นในเดือนกันยาต่อตุลาเนี่ยเขาก็เริ่มต้นของการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการ เรื่องของนโยบายการเงินการคลังอสังหาต่างๆนะครับผมรวมไปถึงเรื่องของมาตรการที่ไปช่วยเหลือตลาดหุ้นแล้วก็มาต่อเนื่องจนถึงช่วงเมื่อสัปดาห์2สัปดาห์ก่อนนะครับที่มีการประกาศว่าในปีหน้าจะมีการทำอะไรต่อนะครับผมนะ ส่วนในเรื่องของทิศทางของไทยนะครับผมก็จะเห็นภาพว่าในฝั่งของไทยเนี่ยก็เป็นทิศทางที่เรียกว่าแม้ว่าจะฟื้นตัวขึ้นในไตรมาสที่3ที่ประมาณ 3% นะครับผมแต่ว่าทั้งปีเนี่ยก็เรามองภาพว่าจะอยู่แถวๆ 2.6% นะฮะก็ต่ำกว่าเมื่อคาดการณ์เมื่อตอนต้นปีที่แล้วที่ประมาณ 3-4% นะครับผมซึ่งหลักๆก็เป็นเพราะว่ามีปัจจัยลบหลายประการตั้งแต่ต้นปีมานะครับเรื่องของ Digital Wallet ไม่ได้เป็นไปตามแผนนะครับผมเรื่องของการจัดทำงบประมาณนะฮะก็ล่าช้าไป8เดือนนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของนโยบายการเงินที่ค่อนข้างตึงตัวนะฮะพวกสินเชื่อเรื่องของตัวภาพของดอกเบี้ย MLR ที่ยังอยู่ค่อนข้างสูงสินเชื่อติดลบอะไรต่างๆเป็นต้นนะครับ ในขณะที่ปีหน้าเนี่ยภาพหลักๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนจาก transitional force เนี่ยค่อยๆเข้าไปสู่ Trump force นะฮะถามว่า Trump force คืออะไรก็คือ3นโยบายหลักของคุณว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับผมก็คือเรื่องของ trade war นะครับผมการขึ้นภาษีศุลกากรก็หลายฝ่ายก็มองว่าจะทำให้ตัวเรื่องของเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นนะครับเรื่องของ immigration หรือว่าการเนรเทศผู้อพยพออกไปตรงนี้ก็จะทำให้แรงงานในอเมริกาขาดแคลนมากขึ้นก็ผลักดันเงินเฟ้อนะฮะหรือว่า อีกอันหนึ่งก็คือการลด corporate income tax หรือว่าภาษีนิติบุคคล ซึ่งหลายฝ่ายก็มองว่าถึงแม้จะดีต่อเศรษฐกิจอเมริกา แต่ก็จะทำให้ตัวเรื่องของการขาดดุลการคลังเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ตัว bond yield เร่งขึ้นนะครับผมซึ่งพอเป็นภาพเช่นนี้เนี่ยความเสี่ยงมันเริ่มอาจจะเริ่มมีมากขึ้น แต่ว่าเรามองว่าปีหน้าเนี่ยปี 2025 เนี่ยตัว transitional force เนี่ยอาจจะยังชนะ Trump force อยู่แต่ว่าเป็นการชนะแบบสูสีสูสีเลย เพราะว่าเราก็จะเริ่มเห็นภาพว่าตัวเรื่องของ การลดดอกเบี้ยอย่างที่เฟดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมว่าจะลดเคยบอกว่าจะลดได้ 4 ครั้งก็จะลดได้ 2 ครั้งนะครับผมนะแล้วก็ภาพในเรื่องของเงินเฟ้อหลายฝ่ายก็มองว่าอาจจะไม่ได้ลงได้ค่อนข้างมากนะครับฉะนั้นเรามองว่าจะเป็นปีสุดท้ายของการที่ธนาคารกลางต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะธนาคารกลางสำคัญเนี่ยจะลดดอกเบี้ยนะครับปี 2026 เนี่ยคงอาจจะไม่เห็นการลดดอกเบี้ยแล้วนะครับผมอันนี้เป็นภาพที่เรามองนะฮะแล้วก็ภาพของเศรษฐกิจโลกนะครับก็จะมีทิศทางที่เรียกว่าชะลอลงทั้งในฝั่งของอเมริกานะครับในฝั่งของจีน แล้วก็ รวมไปถึงภาพโดยรวมนะครับผมจากในเรื่องของเศรษฐกิจโลกที่กำลังชะลอตัว แล้วก็ ภาพของตัวความเสี่ยงทางตัว นโยบายรัฐบาลที่เพิ่มมากขึ้นครับผมครับครับ
ค่ะ
ครับออสตินครับออสตินแตะไปเรื่องของนโยบายการเงินไปแล้วนะครับเรื่องทิศทางดอกเบี้ยไปบ้างแล้ว ทีนี้เรากลับมาดูบ้างและเรื่องของผลตอบแทนพันธบัตรเองก็ดี เรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็ความแข็งค่าของตัวสกุลเงิน
ครับ
US ดอลลาร์ตอนอื่นเป็นยังไงบ้างครับปีหน้า
ครับคือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าตัวนโยบายการเงินขอขยายความนิดนึงก่อนนะครับผมก็เรียนอย่างนี้ว่าอย่างที่ได้เรียนพี่วิทย์คุณเฟิร์นไปเมื่อกี้นี้นะครับผมว่าตัวเรื่องของเฟดเนี่ยก็มีการปรับลดประมาณการการลดดอกเบี้ยลงนะครับผมเพิ่มประมาณการเศรษฐกิจแต่ปรับลดตัวประมาณการการลดดอกเบี้ยลงจากที่เรียกว่า
ครับ
dot plot เนี่ยนะครับผมจาก 4 ครั้งเป็น 2 ครั้งนะครับผมซึ่งเรามองว่าตัวเนี้ย จริงๆเฟดเนี่ยคาดว่าจะลงต่อนะฮะปี 2026 ลงอีกแล้วก็ 2027 ลงอีกแต่เราว่า 2026 เนี่ยน่าจะสุดแล้วก็คือลง 2 ครั้งนะครับผมสาเหตุหลักๆ ก็คือจากเรื่องของความเสี่ยงของคุณทรัมป์ที่เข้ามาอันที่1นะอันที่ 2 ก็คือก็ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจอเมริกานี่ก็ค่อนข้างแข็งแกร่งในระดับหนึ่งเลยล่ะนะครับผมซึ่งส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นผลจาก AI อะไรต่างๆที่เข้ามานะครับผมการใช้ AI ที่มากขึ้นก็ทำให้ productivity เพิ่มมากขึ้นอะไรต่างๆนะครับผมนะก็ด้วยภาพเช่นนั้นเนี่ยพอเศรษฐกิจมันเติบโตได้ดีเงินเฟ้อก็อาจจะสูงระดับหนึ่งหรือว่าตัวเศรษฐกิจก็สามารถทนทานดอกเบี้ยที่อยู่สูงขึ้นได้นะครับผมเราก็เลยมองภาพเช่นนั้น อเมริกาลดดอกเบี้ย 2 ครั้งนะฮะแต่ว่ายุโรปเนี่ยอาจจะเศรษฐกิจค่อนข้างแย่กว่านะครับอาจจะลด 4 ครั้งนะครับผมคืออเมริกาเนี่ยเรามองว่าจะลดครึ่งปีแรกเลยลด เดือน3นะเดือนมีนาวันที่ 19นะครับเดือน 6 วันที่ 18นะเอาเป็นวันเลยนะแล้วก็
ค่ะ
ECB ยุโรปนะฮะอาจจะลดเดือน 1 เดือน3นะครับ2ครั้งแล้วก็เดือน 4 แล้วก็เดือน6นะฮะก็รวมเป็น 4 ครั้งนะครับผมนะแต่ในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ ส่วน BOJ หรือว่าของญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะมีการขึ้นครั้งหนึ่งนะครับผมนะในเดือนพฤษภาเพราะว่าช่วงต้นปีเนี่ยเขาจะมีมาตรการคุมตัวเรื่องของค่าไฟค่าเรื่องของ ตัวค่าสาธารณูปโภคในระดับหนึ่งก็จะคุมตัวเงินเฟ้อได้ระดับหนึ่งนะครับผมนะส่วนแบงก์ชาติไทยเราเนี่ยนะฮะก็เราคาดว่าอาจจะลด3ครั้งในปีนี้นะครับผมในปี 2025 นะครับผมเนื่องจากปี 2024 เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ลดไปนะเศรษฐกิจอาจจะชะลอลงนะครับผมพอมันเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ยมันก็จะลิงก์เข้าสู่คำถามพี่วิทย์ว่าแล้วเรื่องของทิศทางดอกเบี้ย
อืม
ก็คือตัวผลตอบแทนพันธบัตรนะฮะกับเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนจะเป็นยังไงนะครับผมในสไลด์ต่อไปจะเห็นภาพ นะฮะก็จะเห็นภาพอันนี้เป็นตารางนะครับผมที่เคยนำมาเรียนให้ดูนะครับเรียนตัวเลขเยอะเรียนสรุปง่ายๆก็คือว่าเนื่องจากการที่เฟดลดดอกเบี้ยน้อยลงฉะนั้นดอกเบี้ยตัวสั้นก็เลยลงได้น้อยลงตามไปด้วยนะครับผมเราก็มองว่าดอกเบี้ยตัว2ปีเนี่ยก็จะลงไปประมาณอยู่ที่3 จุดประมาณ 4.08 นะครับผมคือในไตรมาสที่2ซึ่งเป็น bottom เขาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไตรมาสที่4ก็จะวิ่งอยู่แถวๆ 4.2 4.3 เนี่ยก็พูดง่ายๆคือใกล้เคียงระดับปัจจุบัน นะครับในขณะที่ตัว10ปีเนี่ยนะครับเราเคยมองว่าตัวเรื่องของ ceiling ของเขาเนี่ยหรือว่าเพดานเนี่ยจะอยู่ประมาณ 4.5 เราขยับขึ้นมาเป็นประมาณ 4.7 นะครับผมเพราะว่าเรื่องของความเสี่ยงด้านเงินเฟ้อเรื่องของเศรษฐกิจอเมริกาที่ดูโตร้อนแรงเนี่ยมันก็ทำให้ตัวดอกเบี้ย10ปีมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้น 4.7 นี่หมายถึงในปลายปีหน้านะครับผมช่วงต่อไปเนี่ยอาจจะเห็นการที่ลดจากปัจจุบันเข้าใจว่าปัจจุบันเนี่ยอาจจะอยู่แถวๆ
ค่ะ
4.6 4.7 แล้วด้วยซ้ำนะครับผมตัว10ปีอาจจะมีทิศทางที่ลงมาบ้างตามทิศทางดอกเบี้ยนโยบายที่จะลงบ้างในระยะต่อไปแต่จะลงน้อยลงแล้วก็ในปี 2025 ช่วงปลายปีก็จะเด้งขึ้นนะพูดง่ายๆคือผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยจะชันขึ้นนะฮะแล้วก็ความเสี่ยงก็คือมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นส่วนค่าเงินเนี่ยอันนี้คาดการณ์ค่อนข้างยากนิดนึงแต่ว่าเรียนอย่างนี้นะครับผมก็เราเคยมองว่าตัวเรื่องของ DXY นะฮะตัวค่าเงินดอลลาร์เนี่ยจะไปอยู่ที่100ในช่วงปลายปีหน้าเนี่ยตอนนี้กลายเป็นว่าเรามองว่าจะอยู่ที่แถวๆประมาณ105นะครับผมนะก็เข้าใจว่าวันนี้เนี่ยอยู่แถวๆ108นะครับผมก็มองว่ามีทิศทางที่อาจจะชะลอลงบ้างเมื่อเศรษฐกิจอาจจะเริ่มมีทิศทางที่ชะลอลงอะไรต่างๆนะครับผมคืออเมริกาเนี่ยเรามองว่าเศรษฐกิจจะชะลอลงแต่ชะลอค่อยเป็นค่อยไปนะครับผมก็จะทำให้ตัว DXY เนี่ยชะลอลงได้บ้างด้วยเช่นกันตามนโยบายเฟดแต่ว่าชะลอไม่มากนะก็จะอยู่แถวๆ105 106เนี่ยแล้วช่วง กลางปีเนี่ยอาจจะขึ้นไปเป็น107แล้วก็ไปลงไป105ในช่วงปลายปีหน้าซึ่งจะทำให้บาทเนี่ยนะครับผมก็จะวิ่งไหลลงนิดหน่อยนะครับผมบาทอาจจะไหลลงไม่มากนะครับผมก็เดิมทีเรามองทั้งปีหน้าเนี่ยบาทจะเฉลี่ยอยู่ 35.6 นะครับผมตอนนี้เราปรับประมาณการขึ้นเป็นประมาณ 35.3 เท่ากับปีนี้เลยนะครับผมโดยที่ ตอนนี้อยู่แถวๆ34ใช่ไหมก็อาจจะวิ่งไปแถวๆ35ต้นๆได้บ้างในช่วงต่อไปนะครับแล้วก็ช่วงปลายปีอาจจะอยู่แถว35ถึง36นะ35.5แถวๆนั้นครับผมครับ
ค่ะนั่นคือภาพของนโยบายการเงินนะคะทีนี้เราถอยมาดูภาพใหญ่ที่ทั่วโลกพูดถึงก็คือทรัมป์นั่นเองนะคะถ้าเขาจะเข้ามาแน่นอนในช่วง 20 มกราคมสิ่งที่จะเกิดขึ้นนโยบายที่เขาจะผลักดันหลายนโยบายทีเดียวจะสามารถทำได้เร็วช้าแค่ไหนผลกระทบที่จะกลับมายังเศรษฐกิจภาพใหญ่จะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็อย่างที่เคยนำมาเรียนบ้างนะครับผมก็เรามองว่านโยบายตัวสงครามการค้าของคุณทรัมป์เนี่ยอาจจะทำได้ไม่เร็วนักนะครับผมเพราะว่า ถ้าทำสงครามการค้าเนี่ยมันก็จะมาพร้อมๆกับคือหลักๆก็คือตัวเรื่องของเศรษฐกิจ ในอเมริการวมถึงเงินเฟ้อก็จะมีความเสี่ยงมากขึ้นใช่ไหมฮะเพราะว่าการขึ้นราคาสินค้าสมมุติว่าถ้าขึ้นทั่วโลก 10% ขึ้นกับจีน 60% อย่างที่หาเสียงเลยเนี่ยโอ้ความเสี่ยงต่อเรื่องของราคาสินค้าในอเมริกามีค่อนข้างมากนะครับผมก็อย่างที่เคยเรียนไปว่า IMF ก็มีการทำตัวประมาณการแล้วก็พบว่าตัวเรื่องของอเมริกาเนี่ยก็จะมีการเศรษฐกิจจะมีการชะลอลงมากที่สุดถึง 0.4 ถึง 0.6% นะฮะในช่วงต่อไปถ้าเผื่อมีการทำสงครามการค้าอย่างรุนแรงที่อื่นๆเนี่ยอาจจะชะลอน้อยกว่าใช่ฉะนั้นเราก็เลยเชื่อว่าเขาอาจจะไม่ทำเต็มที่นะฮะวิธีการก็คือว่าอันแรกก็คือจะเรียกมาเป็นประเทศประเทศไปนะครับผมแล้วก็มา attack ในประเทศที่เรียกว่า มีการขาดดุลการค้ากับที่อเมริกาไปขาดดุลการค้ากับเขาเยอะอย่างจีนอย่างเรื่องของ
ค่ะ
EU เม็กซิโกเวียดนามอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ อันนี้อันที่1นะอันที่2ก็คือถ้าเผื่อเขาจะทำมาตรการการค้าที่เป็นภาษีเขาจะต้องมาพร้อมๆกับการ ลดภาษีนิติบุคคลนะฮะจาก 21 เป็น 15% ซึ่งเขาก็หาเสียงไว้เหมือนกันใช่ไหมครับผมซึ่งไอการลดภาษีเนี่ยไม่ง่ายนะครับผมลดภาษีนิติบุคคลเนี่ยไม่ง่ายเพราะว่าเราก็เห็นภาพอยู่ในเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ไหมที่เป็นข่าวที่ไม่เป็นข่าวแล้วอ่ะเพราะว่าก็คือเรื่องของ government shutdown นะเกือบที่จะโดน
ค่ะ
shutdown แล้วก็สามารถที่จะคุยได้ตอนสุดท้ายเพราะว่าก็มีการเจรจาหารือกันระหว่างทั้งคุณทรัมป์คุณอีลอนมัสก์แล้วก็ตัวประธานสภานะครับผมก็จะเห็นว่าไม่ง่ายเลยในฝั่งริพับลิกันเองถ้าไปดูในข่าวนี้ลึกๆนะครับผมไปตามลึกๆก็จะฝั่งริพับลิกันก็จะมีพวกที่เรียกว่าหัวแข็งนะฮะ
อืม
อยากที่จะลดมากๆใช่ไหมฮะลดในเรื่องของตัวงบประมาณต่างๆมากๆในขณะที่ในฝั่งของหัวกลางๆเนี่ยกลับต้องไปเข้าร่วมกับฝั่งเดโมแครตอะไรต่างๆผมก็เลยไปดูปีหน้าก็จะพบว่าปีหน้าทั้งปีเนี่ยโอ้โหปฏิทินด้าน การคลังนี้ค่อนข้างเยอะมากทั้งการเจรจาการต่ออายุไอ้ continuing resolution ในงบประมาณชั่วคราวใช่ไหมฮะเรื่องของการขึ้นเพดานหนี้อะไรต่างๆช่วงกลางเดือนมีนาก็มีช่วงกลางปีก็มีช่วงปลายปีก็มีความเสี่ยงนะครับผมฉะนั้น ผมก็เลยมองว่าจะลดภาษีนิติบุคคลไม่ง่ายแต่คิดว่าทรัมป์ก็คงทำได้นะครับผมซึ่งถ้าลดนิติบุคคลแล้วก็อาจจะมาพร้อมกับการขึ้นภาษีศุลกากรก็คือสงครามการค้านะครับผมนะอันนี้ก็คือเป็นมุมมองที่เรามองมันก็เลยทำได้ไม่เร็วแล้วก็อาจจะขึ้นอยู่กับแท็กติกหลักๆก็คือเรียกเจรจาเป็นรายๆไปเพื่อให้ได้ผลมากกว่าครับผมครับครับ
ค่ะ
ครับออสตินทีนี้จากโลกเรามาดูที่บ้านเรากันบ้างครับประเมินเอาไว้สำหรับปีหน้าเองอย่างไรบ้างครับ
บ้านเราปีหน้าเนี่ยนะครับผมก็เราก็มองว่าทิศทางเศรษฐกิจอาจจะมีทิศทางที่ขยายตัวได้ใกล้เคียงกับปีนี้นะครับผมเดิมทีเนี่ยเรามองปีหน้าในดีกว่าปีนี้นะครับผมแต่ว่า คือเรามองภาพหลักๆอย่างนี้ ในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเรามองว่าเศรษฐกิจโลกนะครับผมจะชะลอลงใช่ไหมฮะเรื่องของสงครามการค้าจะมีความเสี่ยงมากขึ้นนะฮะคุณทรัมป์เนี่ยนะครับฉะนั้นเราพึ่งพาโลกได้ลำบากขึ้น เราก็ต้องหันมาพึ่งในประเทศด้วยการใช้นโยบายการเงินการคลังมาอย่างเหมาะสมนะครับนั่นก็คือการขยายตัวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนโยบายการคลังเนี่ยยังไงเขาก็ทำอยู่แล้วเพราะว่าตัวเรื่องของการ จัดทำงบประมาณโดยเฉพาะงบลงทุนที่เพิ่มขึ้นกว่า 10% นะครับผมในแง่ของเม็ดเงินที่จะเบิกจ่ายเนี่ยก็เราก็เลยมองว่างบการคลังเนี่ยได้เรื่องของมาตรการการคลังมาตรการการเงินเนี่ยเราเคยมองว่าการลดดอกเบี้ยคงอาจจะต้องลดอย่างต่อเนื่องท่ามกลางในเรื่องของสินเชื่อที่หดตัวเรื่องของดอกเบี้ย MLR ที่ยังอยู่ค่อนข้างสูงเป็น ในรอบ10กว่าปีนะครับผมเรื่องของค่าเงินเทียบกับคู่ค้าคู่แข่งที่ค่อนข้างแข็งกว่าประเทศเพื่อนบ้านกว่า 20% นะครับผมภาพเหล่านี้เนี่ยมันต้องการนโยบายการเงินผ่อนคลายแต่ว่าพอมาเรามาฟังในเรื่องของ stand ของแบงก์ชาติจากการประชุมกนง.เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็เลยปรับประมาณการลงเลยนะครับเราก็มองภาพว่าแบงก์ชาติยังไม่ได้มองภาพนี้แบงก์ชาติบอกว่าจะเก็บกระสุนแต่ไอการจะเก็บกระสุนเนี่ยแหละมันจะทำให้เศรษฐกิจแย่ในระยะต่อไปโดยเฉพาะ 6-12 เดือนข้างหน้าเพราะว่านโยบายการเงินมันต้องการการส่งผ่านที่ผ่านมาแบงก์ชาติลดดอกเบี้ยไป 25 บิปมันก็ทำให้ตัวเรื่องของ MLR MRR มันเริ่มลดลงนะครับสินเชื่อเริ่มมีการคล่องตัวมากขึ้นคราวนี้เนี่ยถ้าแบงก์ชาติไม่ลดต่อนะครับผมก็ MLR อะไรต่างๆมันก็ยังคงตรึงอยู่ตรงนั้นนะครับผมความตึงตัวเรื่องของสินเชื่อที่หดตัวก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่นะครับผมพอเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าตัวเรื่องของภาพเศรษฐกิจในปีหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2.7 เท่ากับปีนี้ที่ 2.6 นะครับผมเราปรับประมาณการในเรื่องของ consumption ลงนะฮะจาก 3.5 เป็น 2.2 นะครับ investment ลงนะฮะ private investment ลงนะฮะการลงทุนลงจาก 3.2 เป็น 0.5 นะครับผมนะส่วนเรื่องของส่งออกเรามองว่าจะไม่โตนะครับผมหลังจากที่ปีนี้การส่งออกสูงสุดเป็นประวัติการณ์ใช่ไหมครับผมนะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยท่ามกลางความเสี่ยงที่มีมากขึ้นนะก็ไซเคิลเศรษฐกิจที่จะ กลายเป็น slow down ลงเป็น transitional slow down ลงเนี่ยก็เราก็เลยมองว่าส่งออกจะไม่โตนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของเงินเฟ้อเราก็มองว่าปีหน้าจะต่ำกว่าเป้าหมายเหมือนเดิมนะปีนี้เดิมทีต้นปีมองว่าจะเข้าสู่เป้าหมายในช่วงปลายปีปรากฏว่าก็เข้าไม่ได้ทั้งปีอยู่ที่ 0.4 นะครับปีหน้าก็จะอาจจะดีกว่าปีนี้นิดนึงนะอยู่แถวๆ 0.8 0.9 นะครับผมก็ขึ้นมานิดนึงแต่ไม่เข้าเป้าหมายเงินเฟ้อเมื่อไม่เข้าเป้าหมายเงินเฟ้อในที่สุดเราก็เลยเชื่อว่าแบงก์ชาติจะลดดอกเบี้ยได้เหมือนกันนะครับ3ครั้งโดยอาจจะลดในเดือนกุมภานะครับผมครั้งหนึ่งนะฮะในเดือนมิถุนาครั้งหนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นในเดือนตุลาหลังจากที่เศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีหลังจะชะลอลงมากโดยที่เรามองว่าครึ่งปีหลังเศรษฐกิจจะเข้าสู่ประมาณ2ถึง 1.8 แถวๆนั้นนะครับผมนะเติบโตช้าลงมากฉะนั้นแบงก์ชาติอาจจะลดในเดือนตุลาอีกครั้งหนึ่งครับผมอันนี้ก็เป็นภาพของปีหน้าครับผมครับ
ค่ะ ค่ะถือว่าเราน่าจะลดพอๆกับยุโรปเลยนะคะยุโรป4ไทย3ในมองของดร.ออสตินนะคะทีนี้ทิ้งท้ายละกันแล้วนักลงทุนนักธุรกิจตั้งรับยังไงดีปีหน้านะคะกับความท้าทายที่เกิดขึ้นทั้งปัจจัยภายนอกแล้วก็ปัจจัยภายในเนี่ยค่ะ
ครับก็เราก็มองว่าด้วยภาพรวมเนี่ยครับการลงทุนเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังนะฮะในระดับหนึ่งเนอะในฝั่งของการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยจริงๆก็ต้องมองในต่างประเทศทั้งหมดเนี่ยอาจจะดูว่าอเมริกาก็ยังมีความค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับผมเรื่องของ AI อะไรต่างๆเนี่ยจาก Early Adoption ในช่วงก่อนหน้าตอนนี้เขาจะเป็น Mass Adoption มากขึ้นนะครับผมอย่างตัวผมเองเนี่ยก็ใช้ AI มากขึ้นในการทำงานนะกว่า 30-40% มันก็ทำให้ productivity เพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็คนทั่วไปก็อาจจะเริ่มได้รับมากขึ้นฉะนั้นพวกเทคโนโลยีอะไรต่างๆก็ยังอาจจะเป็นไปได้แต่ว่าการเติบโตอาจจะไม่ได้สูงอย่างเดิมนะฮะเรื่องของ sector ที่เป็นเรื่องของน้ำมันเนี่ยอาจจะดีขึ้นถ้าเผื่อทรัมป์เขาพยายามสนับสนุนในแง่ของเชื้อเพลิงฟอสซิลอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าพลังงานทางเลือกพลังงานทดแทนรวมถึง EV อะไรต่างๆก็ยังพอไปได้นะครับผมนะยุโรปเนี่ยอาจจะเริ่มมีความเสี่ยงมากขึ้นเมื่อกี้พี่วิทย์คุณเฟิร์นก็รายงานถึงตัวเจ้าของ LVMH ที่ตัวเรื่องของความมั่งคั่งเขาลดลงใช่ไหมก็ในระยะต่อไปความเสี่ยงในเรื่องของเศรษฐกิจยุโรปมากขึ้นก็น่าจะกระทบตัวเรื่องของตลาดหุ้นในระดับหนึ่งนะของจีนเนี่ยน่าจะยังทรงๆพอไปได้นะครับผมนะก็ด้วยความที่เขาจะใช้นโยบายการเงินการคลังเพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจระดับหนึ่งแต่เศรษฐกิจจะชะลอลงนะครับผมแต่ว่า
ค่ะ
sentiment มันยังจะพอไปได้ในระดับหนึ่งนะครับผมนะส่วนเรื่องของตัว ฝั่งของไทยเนี่ยก็อาจจะต้องเลือกลงทุนอย่างระมัดระวังนิดนึงนะครับผมเพราะว่าความเสี่ยงก็มีมากขึ้นนะจากเดิมที่เรามองภาพว่าตัวเรื่องของภาพด้าน
ค่ะ
ตัวนโยบายการคลังการเงินจะสนับสนุนให้เศรษฐกิจโตขึ้นธุรกิจในประเทศโตขึ้นตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นในระดับหนึ่งนะแต่ว่านโยบายตัวเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับนโยบายการคลังที่จะมีการสนับสนุนในช่วงปลายปีช่วงต้นปีก็สามารถที่ยังลงทุนได้ในกลุ่มเหล่านั้นอยู่ครับผมครับอันนี้ก็คือภาพทั้งหมดของเรื่องของการลงทุนครับครับ
ได้ค่ะ
นะฉายภาพครบถ้วนเลยวันนี้ขอบคุณออสตินมากนะครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดี
ขอบคุณมากออสติน Merry
ขอบคุณมากคร
ค่ะ
Christmas สวัสดีครับ
ับ Merry Christmas สวัสดีปีใหม่ครับครับ
Merry Christmas ค่ เป็นสุดท้ายเลยนะคะที่จะได้คุยกับดร.ออสตินในปีนี้นะคะเดี๋ยวปีหน้าว่ากันนะคะดร.ปิยศักดิ์
อืม
มานะสัน InnovestX ซึ่งก็มีหลายประเด็นนะคะที่ฝากไว้ดูเหมือนเศรษฐกิจปีหน้ายังเหนื่อยนะคะแล้วก็นโยบายการเงินเฟดก็จะลดดอกเบี้ยได้น้อยลงเหลือ2ครั้งยุโรป4ครั้งบ้านเราอาจจะ3ครั้งนะคะรวมถึงตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอแบงก์ชาติไม่ลดดอกเบี้ยรอบที่ผ่านมาดร.ออสตินบอกว่าดูเหมือนจะทำให้เศรษฐกิจค่อนข้างแย่นะคะปลายปีหน้าอาจจะเห็นตัวเลข GDP ต่ำ2ด้วยซ้ำดังนั้น GDP ภาพรวมนะคะก็เลยน่าจะโตได้ 2.7% ใกล้กับปีนี้ส่วนทรัมป์เองนโยบายหลายอย่างมาน่าจะทำได้ไม่เร็วไม่ง่ายนักเพราะว่ามีข้อติดขัดหลายประการก็คงต้องตามกันต่อสำหรับความท้าทายที่เกิดขึ้นในปีหน้าค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ